เกษตรบ้านๆ สวนแมกไม้มนตราต้นไม้นานาพันธุ์
สวนแมกไม้มนตราต้นไม้นานาพันธุ์
เกษตรบ้านๆ สวัสดีค่ะ หลายๆท่านก็คงจะเคยเห็นพืชชนิดนี้มากันแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นพืชสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดค่ะ ฟ้าทะลายโจร สมุนไพรที่อยู่คู่คนไทยมาเนิ่นนาน ด้วยสรรพคุณทางยาที่สามารถรักษาโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะคะ ทำให้ปัจจุบันฟ้าทะลายโจรกลายเป็นหนึ่งในสมุนไพรยอดนิยมที่ผู้คนใช้บรรเทาอาการโรคต่างๆมากมายทีเดียวค่ะ โดยที่เราเห็นกันอยู่ส่วนใหญ่เลยนะคะ จะถูกนำมาแปรรูปเป็นแคปซูลเพื่อให้รับประทานง่ายขึ้นค่ะ ฟ้าทะลายโจรก็มีชื่อเรียกอยู่หลายชื่อด้วยกันนะคะ หญ้ากันงู น้ำลายพังพร ฟ้าทะลายโจร ฟ้าสาง เมฆทลาย และฟ้าสถานค่ะ ก็ชื่อเรียกก็จะแตกต่างกันออกไปตามภูมิภาคตามท้องถิ่นนะคะ ฟ้าทะลายโจรก็เป็นไม้ล้มลุกนะคะ เขาจะมีลำต้นสูงประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรค่ะ ทุกส่วนก็จะมีรสขม มีกิ่งใบสี่เหลี่ยม ใบเป็นใบเดี่ยวค่ะ แผ่นใบมีสีเขียวเข้มเป็นมัน ดอกช่อจะออกดอกที่ปลายกิ่งและซอกใบค่ะ ดอกย่อยก็จะมีกลีบดอกสีขาวค่ะ ในส่วนของผลก็จะมีลักษณะเป็นฝักค่ะ เมื่อแก่จะเป็นสีน้ำตาล สามารถแตกได้นะคะ ภายในมีเมล็ดจำนวนมากค่ะ ฟ้าทะลายโจรถูกนำมาใช้เป็นยาบรรเทาอาการ และรักษาโรคตั้งแต่โบราณ โดยส่วนที่ใช้เป็นยาได้ก็คือส่วนที่เหนือดินทั้งหมดนะคะ ซึ่งส่วนที่ใช้ก็จะมีทั้งต้น ใบสด ใบแห้ง ใบจะเก็บมาใช้เมื่อต้นมีอายุได้ประมาณ สามถึงห้า เดือนค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ฟ้าทะลายโจรถูกบรรจุในบัญชียาหลักแห่งชาติค่ะ ใช้สำหรับบรรเทาอาการท้องเสียที่ไม่เกิดจากการติดเชื้อค่ะ เช่นอุจจาระเป็นมูก หรือมีเลือดปน บรรเทาอาการโรคหวัด เช่นอาการเจ็บคอหรือปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าสามารถหาซื้อได้ในรูปแบบของยาแคปซูลนะคะ ในด้านสรรพคุณของฟ้าทะลายโจร ก็สามารถที่จะแก้ไข้ทั่วๆไป เช่นอาการไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่ค่ะ ช่วยระงับอาการอักเสบพวกไอนะคะ อาการเจ็บคอ คออักเสบ ต่อมทอนซิล หลอดลมอักเสบค่ะ ช่วยแก้กระเพาะลำไส้อักเสบ และยังเป็นยาขมเจริญอาหารอีกด้วยนะคะ ฟ้าทะลายโจรก็จัดว่าเป็นสมุนไพรที่มีรสขมอยู่ในกลุ่มของยาเย็นค่ะ ก็จัดว่าเป็นสมุนไพรที่อุดมไปด้วยสรรพคุณทางยา หากใช้อย่างเหมาะสมจะช่วยบรรเทาอาการของโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ทั้งนี้นะคะก็ยังมีข้อควรระวังในการใช้ฟ้าทะลายโจรค่ะ ก็ไม่ควรที่จะใช้ฟ้าทะลายโจรติดต่อกันเกินเจ็ดวันนะคะ ไม่ควรที่จะใช้ฟ้าทะลายโจรกับผู้ที่มีปัญหาความดันโลหิตต่ำค่ะ เพราะว่าฟ้าทะลายโจรก็มีสรรพคุณที่ลดความดันโลหิตนะคะ ซึ่งเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นค่ะ เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้ที่มีฤทธิ์ร้อนค่ะ ฟ้าทะลายโจรก็เป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่เราจะพบเห็นได้โดยทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะกระจายพันธุ์ได้ง่าย ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะคะ และก็เจริญเติบโตได้เองตามธรรมชาติค่ะ สำหรับคลิปนี้เกษตรบ้านๆก็นำสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดมาให้รับชมรับฟังกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนสำหรับการเข้ามาติดตามรับชม คลิปดีๆจากช่องเกษตรบ้านๆนะคะ สำหรับคลิปนี้เกษตรบ้านๆก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ